สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเรามาเที่ยว วัดจันทร์ตะวันตกนะครับ วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยก็มีสถานที่ ให้เรามาเที่ยว หรือว่า มาดู สถานที่ก็สวยงามครับ ดูครับดูสถานที่ของ ทางวัดก็ถือว่าก็โอเคครับ สวยงามครับ ดูครับเบื้องต้น เห็นไหมครับ สถานที่ท่องเที่ยว มีสถานที่มันก็จะมีอยู่หลายสถานที่นะครับ ที่ วัดจันทร์ตะวันตกครับที่ว่าหนึ่ง มีอุโบสถหลวงพ่อทันใจ มีกุฏิเจ้าวาด มีมหาวิหาร องค์ปฐมนะครับ มีเมม มีห้องน้ำ มีศาลาการประเรียน มีสำนักงานวัดจันทร์ตะวันตก มีกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน มีศาลา พระพิฆเนศ มีเจดีย์สะหลวงสองพี่น้องสองแควนะครับ แล้วก็ป้ายข้างหน้าอย่างสวยอลังการ แล้วก็ หลวงพ่อ ทองไหลมาองค์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นก็จะมีตั้งแต่ถนนทางเข้ามาเป็นยังไงอะไรยังไงก็คือตรงนี้มีเขาจะมีบอก อยู่ตรงหน้าซุ้มแต่ที่สำคัญก็คือเนี่ยครับ มหาวิหารสมเด็จ องค์ปฐมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสวยครับ เป็นสถานที่ที่สวยมาก เราอยากจะให้มาชมกันครับแล้วไม่มาชมเราก็มาถ่ายรูปไม่งั้นมัน ดูครับสวยสวยครับ ของวัดจันทร์ตะวันตกนี่ครับสวย ถือว่าก็โอเคนะครับ สวยมากครับ มหาวิหารนี้ ถือว่ามหาวิหารองค์ปฐมครับ อยู่ในวัดนี้ก็ถือว่าก็โอเคครับ ก็ ถ้ายังไงก็ มาชมก็ได้ครับ โอ้ถือว่าสวยมากครับที่นี่ โอ้นะครับ นี่ยังไม่เสร็จก็ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน ใน วิดีโอผมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe เอ๊ะ <laughs> แล้วก็กดติดตาม นะครับ เราก็จะได้มีนำเสนอผลงานดีๆ ให้ออกมาเห็นต่อไปนะครับ ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม